มาได้ลึกมากนะ แต่ว่ายังไม่สุดครับไม่ถึง100,000สักทีหนึ่งคู่ไหนจะไปถึง100,000เชิญเลย
ชอบรูบิกครับ
อย่างเงี้ยแก้ได้ไหม เริ่มครับดูดิ นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห สู้ๆดูเพื่อนให้กำลังโอ้โหเขาหมุนเร็วมาก
ทรงปลูกกล้าพันไม้ที่ร้อยล้าน เติบกิ่งก้านแผ่ไพศาลเป็นผืนป่า ดลบันดาลให้สืบสานสู่ประชา รักพฤกษาปลูกป่าไว้ในใจตน ต้นไม้แห่งแรงบันดาลใจ สานพลังคนไทยสร้างผืนป่าของแผ่นดิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ทรงปลูกกล้าพันไม้ที่ร้อยล้าน เติบกิ่งก้านแผ่ไพศาลเป็นผืนป่า ดลบันดาลให้สืบสานสู่ประชา รักพฤกษาปลูกป่าไว้ในใจตน ต้นไม้แห่งแรงบันดาลใจ สานพลังคนไทยสร้างผืนป่าของแผ่นดิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
สนับสนุนโดย 40 ปีปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน
ขอต้อนรับเลยนะครับเกมล่าค่าเทอมนะครับคุณไตตันคุณโมโน ทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันเหรอครับ
ครับ
เป็นเพื่อนกันอายุเท่ากันไหม
เท่ากัน
เท่ากัน
เท่ากันอายุเท่าไหร่แล้วครับ
9 ขวบครับ
9
9 ขวบแล้วนะครับผมเอาละครับคุณชอบอะไรเป็นพิเศษครับคุณไตตัน
ฟุตบอลครับ
คุณชอบฟุตบอลแล้วโมโนล่ะครับ
ชอบรูบิกครับ
ชอบรูบิกเฮ้ย ผมเผอิญเนี่ยผมพกมาด้วยอะรูบิกเนี่ย อันนี้เป็นรูบิกของผมนะครับคุณสามารถที่จะแก้รูบิกที่ผมทำให้มันเลอะเทอะได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับ
นะฮะผมจะเริ่มหมุนแล้วนะครับ อย่างเนี้ยแก้ได้ไหม
ได้
จริงเหรอครับ ผมให้เวลาคุณมองก่อนเลย กี่วินาทีคุณคิดว่าคุณแก้ได้
ไม่น่าจะเกิน40
ไม่น่าจะเกิน40 วินาทีนะครับเรามาดูกันนะครับเวลาขึ้นนะฮะเวลาขึ้นนะครับพร้อมแล้ว เริ่มครับดูดิ นี่โอ้โหโอ้โหโอ้ สู้ๆดูเพื่อนให้กำลังโอ้โหเขาหมุนเร็วมาก เฮ้ยอะไรน่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหเขาดีดเขาใช้ดีดเลยฮะ เสร็จแล้ว23 วินาที คุณเก่งมากๆปกติเล่นอยู่ประจำป่ะโมโน
อยู่ครับ
เล่นอยู่ประจำเลยนะฮะอ่ะมาที่ไตตันครับคุณไตตันชอบฟุตบอลชอบทีมไหนครับ
แมนยูครับ
ทำไมถึงชอบแมนยูครับ
พ่อชอบครับแล้วก็เลยชอบอ่านหนังสือแมนยูแล้วก็เลยรู้เยอะอยู่ครับ
เห็นบอกว่าคุณนี่ว่างๆดูไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ฟังนักพากย์เขาพากย์บอลไปก็สามารถพากย์บอลได้เหมือนกัน
ได้บ้างครับ
ได้บ้างวันนี้ผมมีคลิปมาต้องพากย์ดังๆเลยนะต้องได้อารมณ์นะไตตัน
ได้อยู่แล้วครับ
เอาได้อยู่แล้วด้วยโอเคคุณยืนอยู่ตรงนั้นฮะเข้าประจำแท่นของคุณนะครับพร้อมแล้วการถ่ายทอดสดเริ่มต้นขึ้นครับสัญญาณมาแล้วนะฮะสัญญาณมาแล้วฮะ
เอาละครับเกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะแข่งรอบ 16 ทีมสุดท้ายกับทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเกมแรกที่บ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปารีสนำไป 2-0 นะครับเกมนี้กลับมาเล่นที่บ้านของปารีสครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสร้างปาฏิหาริย์ได้หรือเปล่าจากนี้เคเรอร์คือหลังไปเอาแล้วลูกากูวิ่งแซงเตียโกซิวาล็อกหลบแล้วเรียบร้อยครับผม จาลุยจิบุฟฟอนนี่พุ่งไม่ทันนะครับแล้วเป็นลูมิลูลูกากูครับซัดขึ้นนำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำไปก่อน1-0ครับแต่สกอร์รวมยังเป็นปารีสครับนำอยู่2-1จากนี้ได้ขึ้นมาดรักเซอร์ไหลไปขวาเคลียร์เอ็มบัปเป้ตบไป 2-2 เอาแล้วจากนี้ควรไปดันเอา1-1ครับหมดสิทธิ์ที่เดวิดเดเกียจะรับไว้ได้ครับจังหวะนี้ปารีสตีเสมอครับสกอร์รวม 3-1 แรชฟอร์ดตามป้อมครับยิงไกลแล้วตอนนี้เอาบุฟฟอนยิงเอารับพลาดเอาเรียบร้อยครับแล้วเป็นโรเมลูลูกากูครับโอ้จังหวะนี้นะครับจานหลุยจิบุฟฟอนพยายามจะรับครับแต่ว่ารับไม่อยู่ครับกระชอกเข้ามาเข้าทางของโรเมลูลูกากูครับและ 2-1 แล้วครับ
ขอบคุณมากครับไตตัน อยากรู้ว่าถ้าคุณได้100,000 บาทไปแล้วไตตัน คุณจะบินไปดูแมนยูที่สนามนู้นเลยไหม
ไม่แน่ใจครับ
ยังไม่แน่ใจเอาไปจ่ายค่าเทอมก่อนนะครับ
ครับ
โมโนจะไปทำอะไรครับ100,000
เอาไปล่าแสงเหนือครับ
เอาไปล่าแสงเหนือคุณเป็นคนที่มี taste มากๆประเทศไหนครับ
รัสเซียครับ
คุณจะไปล่าแสงเหนือที่รัสเซียด้วย เพราะอะไรครับ
มีแผนกับแม่ไว้แล้วว่าอาจจะได้ไปครับ
มีแผนกับแม่ไว้แล้วว่าอาจจะได้ไปเอาละ reset เงินรางวัลทั้งหมดเลยครับ แน่นอนครับหมวดหมู่ที่อยู่ประจำรายการของเรา5อย่างที่เป็นวิชาการดังต่อไปนี้ ส่วนสิ่งที่พวกคุณสนใจและชอบ จะเป็นหมวดอะไรบ้างไปฟังกันเลยดีกว่าครับอันที่หนึ่ง รูบิก นี่ โมโนคนเดียว หมวดหมู่ต่อไปก็คือ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โมโนคนเดียวเลยใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อไททันนะครับผมผู้พากย์เก่งเหลือเกินรู้ทุกเรื่อง หมวดต่อไปก็คือ ฟุตบอลโลก
ครับ
คุณรู้ทั้งคู่ไหมโมโนช่วยได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ดูบอลเลย แล้วเราเป็นเพื่อนกันเราคุยเรื่องอะไรกันอะสองคน
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เพราะว่าอยู่คนละโรงเรียนเลยไม่ค่อยได้เจอกัน
อยู่กันคนละโรงเรียนด้วย นานๆเจอกันทีเอาความเก่งความสามารถของแต่ละคนมาประกอบกันในวันนี้เพื่อล่าค่าเทอม
ครับ
ครับ
เหลืออีก2หมวดอยากรู้จังเลยว่าคืออะไร หมวดต่อไปก็คือ การ์ตูน ตึงหนืด
ครอบครัวตึงหนืดครับ
และสุดท้ายหัวข้อนี้ก็คือ ภาพยนตร์มาเวล
ครับ
อ๋อแต่
ได้นิดนึงได้นิดเดียว
เฮ้ยไม่ได้
ดูนิดเดียว
โมโนได้นิดเดียวผมได้พอสมควรอยู่ครับ
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับคุณโมโนคุณไททันครับข้อที่1คุณจะเลือกหมวดอะไรดีครับ
สังคมนะ สังคมครับ
สังคมศึกษาก่อนเลยเหตุผลที่เลือกสังคมศึกษาเพราะอะไรครับ
ยาก
มันยาก
กลัวว่ามันจะยากนะครับเอามาแรกๆก่อนเลย
ใช่ยัง
ราคาของข้อนี้คิดว่าเท่าไหร่ครับ
1,000
1,000 ขอให้มาเป็น 1,000 เท่าไหร่เอ่ย
1,000 1,000 1,000
1,000 1,000 1,000 1,000 1,000
1,000 บาทครับดีใจไหมฮะ
ดีใจค่ะ
เอา 1,000 แล้วกลับบ้านเลยเอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอานะครับจะเอา 100,000 นะครับภาคใต้มีกี่จังหวัดครับ จำไม่ได้
ไม่ได้
15มั้งถ้าจำไม่ผิด
15จำไม่ผิดนะครับเคยได้ยินคำว่า3จังหวัดชายแดนภาคใต้ไหมครับ
รู้จักครับ
รู้จักเลยนะครับ ผมอยากจะถามคุณว่า จังหวัดใดครับไม่ได้จัดอยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ง่ายง่ายง่าย
ง่ายเหรอฮะ
ไม่น่าง่าย
ง่าย3จังหวัดชายแดนภาคใต้มีแค่3จังหวัดแค่นั้นแหละ
มีแค่3จังหวัดเท่านั้นนะครับมีอันไหนที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับเรามาดูกันครับข้อ1สงขลา ข้อ2ปัตตานี ข้อ3ยะลา ข้อ4นาราธิวาสครับ
ใช่น่าจะสงขลาครับ
น่าจะสงขลาไตตันมั่นใจด้วยไหมฮะ
ยังครับรอก่อนอย่าพึ่งครับ
<laughs> มองเพื่อนสะกิดเพื่อนตลอดเวลาเฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆ
ยะลาปัตตานีนราธิวาสสงขลานี่มันจะขึ้นมาข้างบนหน่อยอะ
สงขลา แต่อย่าเพิ่งยืนยันนะ
อย่าเพิ่งยืนยันนะครับเขามีแผนของเขาครับโมโนว่าไงนะครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้มีจังหวัดอะไรบ้างครับ
มียะลาปัตตานีนราธิวาส
แล้วจะตอบว่า
คุณพูดเลย
สงขลาครับ
สงขลา ยืนยันคำตอบไหมครับ
ยืนยันครับ
ยืนยันไปแล้วนะครับเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะครับเอาละฮะเขาเลือกข้อ1ไปเรียบร้อยแล้วนะครับยืนยันคำตอบว่าสงขลานะครับและคำตอบของคุณคือคำตอบที่ ถูกต้องครับ ได้ไปแล้ว 1,000 บาท ยินดีด้วยนะครับผมเอาละ3จังหวัดชายแดนภาคใต้คือจังหวัดอะไรยังไงกันบ้างและมันเกี่ยวข้องอะไรกับคำถามในวันนี้มาฟังกันครับ
3 จังหวัดชายแดนภาคใต้หมายถึงจังหวัดนราธิวาส ปัตตานี และยะลาครับ เพราะ 3 จังหวัดนี้แบ่งออกมาจากมณฑลปัตตานีในอดีตขึ้นตรงต่อกระทรวงมหาดไทยจนถึงปัจจุบัน แล้วรัฐบาลไทยมีโครงการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ผ่านโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยม มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เพื่อต้องการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมให้กับพื้นที่ 3 อำเภอในจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
เก่งมากครับได้ไปแล้ว 1,000 บาทฮะพวกคุณหายตื่นเต้นยังครับได้ข้อถูกมาแล้วสบายใจแล้วนะครับ มาที่ข้อ2แล้วครับยังจะเลือกวิชาการอยู่หรือจะเอาของที่ตัวเองสนใจและชอบมาใส่เลย
รูบิกครับตรงนี้เขาไม่ค่อยมั่นใจ เอารูบิกก่อนโอเค
เอาลูบิกครับ
เอารูบิกมาเลยดีกว่าครับข้อ2รูบิกมาแล้วไปดูกันครับว่ามูลค่าเท่าไหร่
1,000 1,000 1,000 1,000
เอา 1,000 เองเหรอ 5,000 แล้วครับ 5,000 สำหรับรูบิกนะครับเดี๋ยวเกิดมันไม่มีขึ้นมาทำไงอ่ะ
สวยครับ
<laughs> และคำตอบข้อ2ก็คือคำตอบที่
ช่วงเทอมนี้พี่จ่ายสนับสนุนศักยภาพของเด็กไทยโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่โรงเรียนราชวินิตประถมบางแคกรุงเทพมหานครครับ ไปดูกันสิว่าน้องๆจะมีอะไรมาโชว์พวกเรากันบ้างครับ และผลงานของน้องๆในวันนี้ก็คือ
กล่องเป่ารองเท้าอัตโนมัติค่ะ แผ่นโลหะตัวนี้เป็นตัวตรวจจับความชื้น ถ้ามีความชื้น พัดลมก็จะทำงานเอง ถ้ารองเท้าเราแห้งพัดลมก็จะหยุดทำงานเองอัตโนมัติเช่นกันค่ะ
เรียกว่าสามารถแก้ปัญหารองเท้าเปียกในหน้าฝน แถมยังสามารถควบคุมการใช้ไฟฟ้าทำให้ประหยัดไฟฟ้าได้อีกด้วย ถ้าอย่างนั้นวันนี้เรามีคำถามเกี่ยวกับไฟฟ้ามาถามน้องๆกันครับ กระแสไฟฟ้าที่เราใช้ในครัวเรือน หรือที่เรียกกันว่าไฟบ้าน กับไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ มีความเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไร
ครัวเรือนจะเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ ส่วนที่ใช้ในแบตเตอรี่จะเป็นกระแสตรงค่ะ
ถูกต้องครับ ตอบถูกแบบนี้เทอมนี้พี่จ่ายทุนการศึกษาไปเลย 3,000 บาท ครั้งหน้าเราจะไปกันที่ไหนติดตามชมกันครับ
ทรงปลูกกล้าพันไม้ที่ร้อยล้าน เติบกิ่งก้านแผ่ไพศาลเป็นผืนป่า ดลบันดาลให้สืบสานสู่ประชา รักพฤกษาปลูกป่าไว้ในใจตน ต้นไม้แห่งแรงบันดาลใจ สานพลังคนไทยสร้างพื้นป่าของแผ่นดิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ทรงปลูกกล้าพันไม้ที่ร้อยล้าน เติบกิ่งก้านแผ่ไพศาลเป็นผืนป่า ดลบันดาลให้สืบสานสู่ประชา รักพฤกษาปลูกป่าไว้ในใจตน ต้นไม้แห่งแรงบันดาลใจ สานพลังคนไทยสร้างพื้นป่าของแผ่นดิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
เอาละคุณโมโนครับคุณฟังให้ดีครับเพราะไททันคงจะช่วยอะไรคุณไม่ได้เลย รูบิกเนี่ยถือว่าเป็นกีฬาประเภทหนึ่งไปแล้วนะครับมีการแข่งขันระดับโลกและก็มีการทำลายสถิติกันทุกปี ผู้ที่ทำสถิติ โลกนะครับในการแก้รูบิกแบบ3 คูณ 3 คูณ 3ได้เร็วที่สุด เป็นอันดับหนึ่งของโลก เป็นคนชาติใดครับ
จีนครับ
เป็นคนชาติ
อย่าเพิ่งยืนยันนะ
ไม่ยืนยันครับแต่ว่ารู้ว่าจีนครับเพราะว่าจำได้เลย3 คูณ 3ครับ
เดี๋ยวเกิดมันไม่มีขึ้นมาทำไงอ่ะ
ก็สวยครับ
<laughs> ก็สวยครับ เรามาดูนะครับช้อยที่มีให้เลือกนะครับข้อ1ออสเตรเลีย ข้อ 2จีน
ยังไม่ได้ว่ะ
ข้อ3สหรัฐอเมริกา และข้อ4ไทยครับ หมดเวลาครับตอบเลยครับ <laughs>
หมายล่าสุดก็จีนครับ
รูบิกที่คนจีนได้เนี่ยกี่วิกี่อะไรต่อ
สถิติที่คนจีนทำได้
จุด
3.47 วินาทีค่ะ
แบบที่ตะกี้โมโนทำให้พี่ดูเหรอเขาดูปุ๊บแล้วเขาหมุนปุ๊บ3
ครับ
วิ
.47 ครับ
3.47 เขาเสร็จเลยเหรอ
ครับ
เอาแล้วคนสหรัฐอเมริกานี่ไม่เก่งเหรอ
สหรัฐอเมริกาจะอยู่4 คูณ
ได้4 คูณ 4
4 5คูณ 5 6คูณ 6 7คูณ 7ครับ
อ๋อได้มากกว่า
พัก
ใช่ครับชื่อแม็กซ์พาร์คมาจากสหรัฐอเมริกา
แต่คนจีนจำชื่อไม่ได้
ทั้ง
แล้วคนไทยอ่ะคนไทยไม่ได้เหรอ
คนไทยไม่ได้เลยครับ
ยังไม่ได้อาจจะเป็นโมโนก็ได้ในอนาคต อ่ะคุณจะยืนยันคำตอบไหมครับ
จีนครับ
จีนครับยืนยันครับ
ยืนยันคำตอบไปแล้วนะครับในข้อ2นี้คือจีนและคำตอบข้อ2ก็คือคำตอบที่ ถูกต้อง ยินดีด้วยนะครับ
2คูณ2โปแลนด์ใช่ไหม2คูณ2โปแลนด์
โอ้ตอนนี้แหละเก่งเลยโอ้โห2คูณ2โปแลนด์พี่วิลลี่นะครับคุณสองคนตอนนี้สะสมค่าเทอมอยู่ 6,000 บาทนะครับ เรามาดูกันครับว่าที่คุณพูดไปนั้นมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปฟังข้อมูลกันครับ
จากข้อมูลของ World Cube Association ผู้ที่ทำสถิติโลกในการแก้รูบิกแบบ 3x3x3 ได้เร็วที่สุดในโลก มีชื่อว่ายูเชงดูจากประเทศจีนครับ ซึ่งเกิดขึ้นในการแข่งขันวูหูโอเพ่น 2018 โดยเขาใช้เวลาไปเพียง 3.47 วินาทีเท่านั้นเองครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณสะสมอยู่ 6,000 บาทแล้วนะครับ เราไปที่ข้อต่อไปกันเลยดีกว่าครับเลือกหมวดไหนดีครับ
มาเวลไททันมั่นใจแค่ไหน มา
ไม่ค่อยเท่าไหร่
เขาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
เอา
มาเวล
มาเวลครับ
ข้อที่3คุณเลือกหมวดมาเวลภาพยนตร์มาเวลครับได้เลยครับ และข้อที่3นี่มีมูลค่าเท่าไหร่ครับ
1,000
1,000
1,000 บาทครับ ภาพยนตร์มาเวล หรือในชื่อ Marvel Cinematic Universe จักรวาลหนังฮีโร่ที่คนติดกันทั่วโลกเนี่ยนะครับ ประเด็นหลักของจักรวาลหนัง 11 ปีที่ผ่านมาคือ Infinity Stone ซึ่งมีฮีโร่หลายคนได้รับพลังจากมัน คำถามถามว่า ฮีโร่คนใดที่ได้รับพลังจาก Infinity Stones มาดูครับ ข้อที่ 1 Doctor Strange ข้อที่ 2 Black Panther ข้อที่ 3 Captain Marvel ข้อที่ 4 Ant-Man รู้ไหมครับไททันครับ
รู้ครับแต่ว่ายังไม่แน่ใจเท่าไหร่ครับ
ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่เหรอครับ
คือ Doctor Strange มันใช้มณีแต่ว่ามันไม่ได้เอาพลังเข้าไปในตัวแต่ว่ากัปตันมาเวลมันดูดซับไอ้ Tesseract เข้าไปตัด2กับ4ทางทิ้งก่อนครับ
ตัด2กับ4ไปแล้วเหลือแค่1กับ3
น่าจะตอบข้อ3ครับ
จะยืนยันคำตอบเลยไหมครับ
ยืนยันคำตอบครับ
เอาละครับคุณเลือกข้อ3ได้ยืนยันไปแล้วนะครับข้อ3ที่คุณเลือกมาเป็นคำตอบที่
ถูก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 
ถูกต้องครับเอาไปเลยอีก 1,000 บาทอ้าววันนี้หมดเวลาซะด้วยครับผม <laughs> แข่งขันไม่ได้ครับวันนี้เพราะเวลาของเราหมดไปซะแล้วนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีกรมประชาสัมพันธ์และบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับเรามีนัดกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ 16:30 น.เป็นต้นไปทางช่อง NBT 2HD รายการ The Scholarship เกมล่าค่าเทอมสวัสดีครับ โอ้โหเก่งมากสุดยอดเลยอ่ะเฮ้ย
น้องขอช้อยหน่อยครับ
เอานึกว่าไม่เอา
แป๊บนึง
คุณอยู่ดีๆคุณก็ไม่สนใจเรื่อง choice ผมก็นึกว่าไม่เอา choice
เอาเลย
ใช้ยืนยัน
คำตอบข้อ 4 ของคุณคือคำตอบที่
ผิดแน่เลย